สวัสดีจ้า พี่น้องทำกล้วยทอดให้ดูแล้วจะมากินกล้วยทอดโชว์จ้า จะมากินโชว์ว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงใช้ได้ไหม ก็อร่อยละค่ะ <laughs> ไปตัดผมมาสักพักใหญ่เนี่ยแล้วขึ้นมาทำกล้วยทอดจ้ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอดที่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะลงคลิปแล้วทำง่ายๆจ้ะทำง่ายๆทำกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง กล้วยหอมทอด ใช้แป้งกล้วยหอม ใช้แป้งกล้วยทอด แต่ใช้กล้วยหอมทอดไม่ได้ใช้กล้วยน้ำว้า เนี่ย แป้งแล้วมันกรอบ กินเข้าไปแล้วเราใส่นมกะทิแทนกะทิค่ะอ่ะใส่นมกะทิแทนกะทิ คือใช้ได้เหมือนกันมันเป็นนมกะทิ การผสมน้ำตาลเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหมล่ะเพราะว่านมกะทิเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว เราใส่น้ำตาลแค่4 ช้อนเอง แล้วใส่เกลือไปหน่อยนึง เนี่ยผสมแป้งแล้วก็ใส่กล้วยหอมแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่เข้าไปกล้วยหอม อย่าไปทำเละทำให้เป็นชิ้นๆเนี่ย มันกรอบอร่อยจ้ะพี่น้อง แป้งไปซื้อแป้งของอินโด แป้งของอินโดนีเซีย แป้งกล้วยทอดของอินโดนีเซียมา แป้งเขาจะกรอบจ้ะแป้งเขาจะกรอบนะ แป้งเขาจะกรอบเนี่ยอร่อย เนี่ยมีความกรอบ ได้ยินเสียงไหมล่ะ แป้งมันกรอบไปพี่น้อง อร่อย เนี่ยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะไม่ใช่อร่อยน้อยๆหรอก อร่อยมากเลยพี่น้อง หวานมัน กรอบ อร่อย กล้วยหอมไม่รู้จะเอามาทำอะไรกินใช่ไหมล่ะเอามาทำอย่างเงี้ยกล้วยทอด กล้วยทอดเราไม่ทำสูตรแบบกล้วยทอดใช่ไหมล่ะ กล้วยทอดก็คือใช้กล้วยน้ำว้าใช่ไหมล่ะมาหั่นมาฝานบางๆใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้เราทำด้วยกล้วยหอมกล้วยหอมสามารถเอามาทอดได้จ้ะ เราใช้แป้งและทอดแป้งเข้าไปแล้วแป้งมันก็จะกรอบ กล้วยหอมมันก็จะนิ่ม อร่อยจ้ะ อร่อยพี่น้อง แป้งมันจะกรอบ ส่วนกล้วยมันก็จะนิ่ม มันหอม หอมอร่อยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ทำกินง่ายๆจ้ะ อร่อย ยิ่งกินยิ่งมัน <laughs> แป้งมันกรอบยิ่งกินยิ่งมันจ้ะพี่น้อง กินไปมันทอดได้กล้วยสองลูกนะเนี่ย กล้วยหอมสองลูกเนี่ยสามารถทำได้กี่ชิ้นกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย แล้วแป้งกล้วยทอดนะสองห่อ ไม่ใช่ห่อใหญ่นะห่อเล็กๆ สามารถทำได้กล้วยสองลูกสามารถทำได้แปดชิ้นพี่น้อง ถ้าทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็จะได้สัก10ชิ้นนะ ถ้าทำชิ้นเล็กกว่านี้จะได้12ชิ้น อันนี้ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะดูสิ ทำชิ้นเล็กกว่านี้นะ ชิ้นเล็กกว่านี้ก็จะน่ากินนะทำสัก12ชิ้น เนี่ยอร่อยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยกรอบด้วย เนี่ยอร่อย ทำแล้วจะมากินโชว์เนี่ยมากินให้ดู <laughs> อร่อยมาก กล้วยหอมมันก็หอมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อร่อย ไม่ผิดหวังจริงๆเลย อร่อยมาก เนี่ยดูสิ เนี่ย กรอบนะ กินไม่หมดหรอก8ชิ้นเนี่ยจะยักไว้กินอีก เดี๋ยวเดินไปเดินมาก็กินชิ้นสองชิ้นก็หมดแล้วพี่น้อง กินคนเดียวนี่แหละ <laughs> อ้วนอีกแล้ว <laughs> ตะกี้กินขนมจีนไปก็กินเยอะ นี่มาทำกล้วยทอดกินอีกจะไม่อ้วนได้ไงละวันเนี้ย เนี่ยน้ำหนักจะขึ้น2 โลได้เนี่ย กินเฉพาะสองอย่างเนี่ย มันอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่อ้วนได้ไงอะเนี่ย กินแต่ของอร่อย อ้วนรวยยังพอว่านะ <laughs> อ้วนรวยยังพอว่าพี่น้อง <laughs> อร่อย ยิ่งกินยิ่งอยากกินนะมันทั้งหอมทั้งมัน หวานพอดีจ้ะพี่น้องเพราะว่าผสมน้ำตาลไอ้นมกะทิมันมีความรสมันมีรสหวานอยู่แล้ว อย่าไปใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่ากล้วยหอมมันก็หวานใช่ไหมล่ะ ใส่น้ำตาลเนี่ยแล้วเราผสมแป้งไปเนี่ยเราชิมได้ ผสมแป้งเข้าไปแล้วเราชิมเอามือแตะชิมดูว่ามันหวานพอหรือเปล่าใช่ไหมล่ะเราไม่หวานไม่พอเราถึงจะเติมน้ำตาลใช่ไหมล่ะ เราต้องคิดว่าเราต้องใส่กล้วยหอมไปด้วย กล้วยหอมเวลาไปทอดเนี่ย มันจะหวานเพิ่มเข้าไปอีก นะ เนี่ยอร่อย อร่อยมากเลย <laughs> ยิ่งกินยิ่งมันพี่น้องเอ้ย อ้วนอีกแล้วเนี่ย โอ้ยอร่อย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เนี่ย อร่อย กรอบ หอมหวานมัน อร่อยมาก แล้วตอนนี้มันกำลังอุ่นๆไง ยิ่งกำลังอุ่นๆ ถ้าเย็นเย็นก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะ ถ้าเย็นแล้วอะนะ <laughs> อันนี้มันกำลังอุ่นๆเนี่ยทอดเพิ่งเสร็จมาใหม่ๆ ทอดไม่นานเนี่ย มันมากินอร่อย หวานมัน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมมันก็จะนิ่มนะ ส่วนแป้งมันก็จะกรอบ อร่อย มากินอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> หวานมันอร่อย กินอีกชิ้นหนึ่งเอา เหลือสี่ชิ้นเอากินสี่ชิ้นเอาเหลือสี่ชิ้นเอา ยิ่งกินยิ่งไม่อยากจะหยุดเนี่ย มันกรอบมันอร่อยเนี่ยกรอบๆนะพี่น้อง อร่อยมาก อือหือ ลืมกล้วยทอดไปเลย <laughs> ลืมกล้วยน้ำว้าทอดไปเลย อร่อย โอ้ยทำไมอร่อยอย่างนี้ล่ะ 炸香蕉餅啊，好好食啊！嗰啲粉係脆，香蕉入邊咧就腍嘅，香又香又唔係好甜，甜啱啱好，好香好好好味啊！越食越上癮，ยิ่งกินยิ่งมันยิ่งอยากจะกิน ไม่อยากจะหยุด อร่อย食都唔停得口啊！大家好味啊！因為佢嗰啲粉咧炸出嚟係脆嘅，嗰啲香蕉係腍嘅，咁啊食落去咧，好好食，อร่อย 炸香蕉餅。 <laughs> 好食啊！溝粉嗰陣時咧就冇落咁多糖，我就落4斤糖，細細細細啲羹咧，隻羹咧就係細好細嘅，因為咧啲椰汁奶係甜嘅，椰汁奶又甜，香蕉又甜，你就冇落咁多糖落去。溝粉嗰陣時咧要試，可以試味嘅，睇夠唔夠甜。你要諗啦，話咧要落香蕉，香蕉都係甜啊嘛，炸炸嚟上嚟更加甜嘅嗰啲香蕉，所以又冇落咁多糖啦。ก็จะบอกว่าเวลาผสมแป้งต้องชิมก่อนว่าหวานพอไหม เพราะนมกะทิเนี่ยมันมีความหวาน แล้วทีนี้เราผสมแป้งไว้อย่าใส่น้ำตาลเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยหอมเนี่ยเราใส่กล้วยหอม กล้วยหอมมันก็จะหวานใช่ไหมล่ะ เวลาทอดไปเนี่ยกล้วยหอมก็ยิ่งจะเพิ่มความหวานเข้าไปอีกนะ อร่อย เก็บไว้ อร่อยพี่น้อง มันกรอบดีจริงๆ เลย อร่อย เหลือกินได้สี่ชิ้น เหลือสี่ชิ้นจ้ะ อร่อย <laughs> ทำไมอร่อยจังเลย อร่อยแท้ อร่อย รับรองไม่ผิดหวังจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แค่นี้จ้ะ บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。